สบายดีเบิดสู่ทุกคน พบพ้อกับบ่าวเอื้อตอนค่ำๆ เบิดมื้อเนาะพี่น้อง กะคลิปนี้กะบ่าวเอื้อกะสิไปไต่เขียด หรือว่าเยืองเขียด กะทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาพ้อยามกลางคืน กะคือพวกแมงดากะออกเนาะ เขียด คาของคาคำจั่งซี้กะออก กะสิพากันไปจับเขียดกับบ่าวอาจ บ่าวอาจเพิ่นย่างก่อน โอ้ บ่มีเกิบบูทอีกแล้ว โอเค ทุกคนไปติดตามชมว่าเขียดมื้อนี้สิออกบ่ เพราะว่ามื้อนี้เป็นฝนตก ก็น่าสิออกเนาะพี่น้อง ไป ไปก่อน โอ้ มา มา มาพี่น้อง บ่าวอ้วนเพิ่นสิคุบเขียด แน่ ตัวน้อยเหรอบ่าว อันใดก็
พุ้น เห็นอยู่ในงัวน่ะ
เห็น
นั่นแหละ ตามันแนวนั่นแหละ
นั่นบ่ อ๋อ สายตาบ่ดีเฮ้ย คือตัวน้อยแท้อ้วน คือเป็นตาแพงแท้ <laughs> เอา คือเก่า เมื่อกี้บ่าวเอื้อลืมถ่าย มาแต่ฟ้าวอัน ย่านมันไป เพราะว่ามันโตใหญ่นั่งขมุกอยู่ <laughs> ไป ไปเยือง ไปจับนำกันพี่น้อง บ่าวอ้วนเพิ่นสิคุบเขียดพี่น้อง มับ นะ ลุบวับโลด ลุบวับโลด อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ โอ้ ไปซะเนาะ คุบมือเดียวอยู่ นี่ นี่ พี่น้อง คุบเขียดนำกัน อู้ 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 อย่าไปนะครับ อย่าไป อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เอา คุบนะแม่ คุบนะแม่อ้วน
เอาแม่
ใช่
เห็นอยู่
ไปซะเนาะ เห็นน่ะเลย <laughs> ก็ฮู้อยู่ว่าคนตาบอดมาหากิน <laughs> ไป คุบเขียดนำกันเด้อครับเด้อ บ่อ้วนนะได้ฮอดกบแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ลูกหนู โอ้ย หนูยังคือเป็นตาแพงแท้ อุ้ย ไปแล้วดองๆ <laughs> ไปพี่น้อง ไปคุบเขียดคุบกบนำกัน เฮ้ย
บ่ได้กล้าจับ
มึงได้อีหยังเฮ้ย นี่ไส
อัน พ่อกับบ่าวยันบ่นายพราน
พวกพ่อกับนายพรานอีกอะ เบิ่ง เอาเบิ่งดู อือโธ่ เอียนสิง
สัตว์เลื้อยคลาน
ป๊าดโธ่
ผัดเผ็ดอร่อยโลด
จิผัดเผ็ด
เขากินแล้วครับ เขาจะเอาเมื่อให้เขาเอาเห็นละ
เออ อันนี้บ่ไหวเด้อ
เอาบ่
<laughs> ย้าน บ่ บ่ บ่
ฮะ
คุบเขียดไปคุบเขียดมา พัดพากันเห็นเอียนสิง เออ
นี่ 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 เออ ขาว นั่นล่ะเจ้าวะ แม่นนะฮะ
เอาอีกแล้ว
อย่าเฮ็ดได้งาน อย่าเฮ็ดได้ อู้ ย่าน
เอาอีกแล้ว
ดอกห่า มึงมาเบิ่งดิ ใช่แม่นติ
แม่นหรือบ่แม่น
แม่นบ่ อย่ามาใกล้เลยนะ โอ้ย ง่าไม้ห่ามึงเลย แม่น ย่าน <laughs> ชิว
ง่าไม้ นึกว่าแม่น
มันอยากยิงบ่ ยิงแล้วเตรียมแน่ โอ้ย เฮ้ย เตรียมแล่นอยู่พอแฮง ไป
ไป บ่าวอ้วนเพิ่นเจอ
เจอแต่ไข่
เจอแต่ไข่
หา
โอ้ย มันออกแล้วอ้วน นั่นลูกมันนะ นี่ ออกแล้ว
เออ แม่นอยู่
นั่น แม่มันไปแล้ว ลูกมันออกปานนี้
บ่ไปดอก
ใช่ หาก่อน ไม่เจอ
เดี๋ยวมายันมาหาซะ
ยันมาหาเด้อ หาบ่เป็นเด้ แมงดานะ บ่เห็น ไปไป บ่ได้กินดอกแมงดานะ ไปหายังเขียดดีกว่า นี่พี่น้อง ตาเขียด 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 ใส่เลย เอา คือบ่เห็นอ้วน หมุวับพะนะ โอ้ นี่ นี่พี่น้อง แล้ว บ่คุบบ่ ตัวน้อยแล้วบ่เอา โอ้ หาเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ ยังหากับพี่น้อง พี่น้อง บ่าวเอื้อได้กบ บ่าวเอื้อได้กบพี่น้อง นี่ <laughs> มา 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 หมานมา หมานมา นี่ หักขาก่อน ได้กบแล้วเด้ออ้วน ได้กบ อ้วนเพิ่นพ้อแล้วพี่น้อง ยังอยู่แถวข้างถาดแม่นี่ล่ะ เห็น บ่แม่นติ นี่ ตายังซั่นนี่ ตาแมงมุม
นี่
เอาได้ไหม
เอานะแม่
เอานะแม่ ไปให้ขายมือเดียวคุบนี่ เนาะ ไปนะแม่ เดี๋ยวหักขาก่อนพี่น้อง นี่ อยู่ข้างถาดคุณแม่นี่แหละครับ คุณแม่กับคุณพ่อนี่ หักขาเขียดก่อนพี่น้อง ฮะ เอาอีกแล้ว เขียดโม่บ่ นึกว่ากบ เอ้า ที่มันมาห้อง เห็นได้แล้วเฮ้ย ได้แล้วพี่น้อง หักขาก่อน มาลุ้นนำบ่าวอ้วน ว่าสิแม่นกบหรือสิแม่นเขียดโม่ใหญ่ นี่นะ แม่นบ่ นี่ยังคือเหลื่อมแท้ จะเหลื่อม โอ้โห นึกว่าตากบ
คือเลยมัน
นี่ ใช้ลุ้นอีกแล้ว บ่าวอ้วน น้ำบ่จัก นี่ใส่เองสิ แม่นบ่ เออ แม่นอยู่บ่ หรือน้ำค้าง นี่สิแม่นน้ำค้างหลายกว่า แม่นอีหลี
ยังในเขาหัว
นะ จะเหลื่อมบ่จัก คือสิมาเหลื่อมแท้
เสียหายอยู่เบิ่ง
เบิ่งจ้ะ บ่าวอ้วนสิไปคุบกบพี่น้อง แม่นบ่ เขียดตะปาด นึกว่ากบ ปะ สิได้เมือแล้วพี่น้อง บ่าวอ้วนเพิ่นก็ย่างไปแล้ว โอ้ย เสียงอดเอียดอดเอียดอยู่ ป่ะ จะได้เมือกันแล้ว เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิมาสรุปอยู่เฮือน อ้วนว่าได้สองของพี่น้อง เบิ่งของบ่าวเอื้อก่อน <laughs> ได้กบเสย เอ้า ตกลงได้กบสองโต โอ้ย เฮ้ย สิฮ้องหยังกะด้อกะเดี้ย ของบ่าวอ้วน เพิ่นหมานได๋ แต่กบจักโตนี่
สอง
สองคือกัน ยังมีแต่โตใหญ่ๆ เพิ่นน่ะเลือก <laughs> คันบ่เลือกนั่นคือสิได้อัน ดีเฮ้ย โตนั้นก็กบเด้น่
ะ ใช่
ดีนั่นแม่นอยู่
นี่สองทั้งโตนั้นแล้ว
โตนี้นี่คือสิแม่ไข่เนาะ น้ำได๋โตนี้
มันไข่ได๋
โตนี้น้ำจังสุดยอดได๋โตนี้ โอ้
โอ้ย แม่ไข่ โอ้ กบมันก็น้อยแท้
เอ้า <laughs> ก็มันน้อยเฮ้ย โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไปเยื้องเขียดเยื้องกบไว้ส่ำนี้เด้อ ขอกล่าวคำว่า สบายดี บาย
บาย
มืดตึ๊บ
มืดตึ๊บ